เอาละครับผมสำหรับลาวพัฒนาของเฮานะครับเนาะโอ้น่าเสียดายมากนะครับเนาะในงวดที่ผ่านมานะครับเนาะนะครับเข้าแต่ตัววิ่งนะครับเนาะเพราะว่าแต้มของเฮามันหลุดนะครับเข้าแต่ตัววิ่งวิ่งศูนย์นะครับ เลขออกไปที่10นะครับเนาะโอ้1056นะครับ05610เนาะนะครับสำหรับเลขออก05610นะครับ ก็มาที่เลขศูนย์นะครับมาที่ศูนย์เนาะ ศูนย์ล่างนะครับตัวนี้นะครับแต่ว่าตัวนี้มันหลุดนะครับ หลักสิบนี่ก็เข้าหนึ่งนะครับเข้าไปที่เลขหนึ่งแต่ตัวที่หลุดก็คือแต้มนะครับ ไม่มีแต้มหนึ่งนะครับทั้งบนทั้งล่างเลย56ก็แต้มหนึ่งบนนะครับ10ล่างก็แต้มหนึ่ง มันเข่าแต้มเดียวทั้งบนทั้งล่างนะครับเพราะว่าแต้มของเราไม่มีหนึ่งแต่แต้มของเรานะครับตัวที่เราใส่ประจำกับตัวที่เรามั่นใจก็คือสูตรที่2แต่สูตรที่1นี่นะครับ เราก็ไม่ใช้นะครับเราใส่เพียงสูตรเดียวแต่ว่าอันนี้เรามาเทียบชนนี่ก็หวั่นๆอยู่ นะครับเนาะสำหรับในงวดนี้นะครับเนาะสำหรับในงวดนี้เฮาสิเปลี่ยนระบบใหม่โดยการที่เฮาสิเอาเลขเด่นนะครับเลขเด่นที่เฮาจับมาเนี่ยเอามาจับวินกันนะครับจังในงวดที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ จังในงวดที่ผ่านมานะครับ ก็คือ นี่นะครับ5ตัวนะครับเฮาจับมา1 9 6 8 0 5ตัวนะครับ เลข5ตัวนี้จับวินกันมันจะได้20คู่นะ จะได้20คู่แล้วก็25กับตัวเบิ้ล0 0 8 8 6 6 9 9 1นั้นเบิ้ลเนี่ยคือตัวกันนะครับ เลข5ตัวนี้วินกันจะได้20คู่นะครับในงวดที่ผ่านมานี่ก็ออกไปที่10 10นะครับ ในงวดที่ผ่านมานี่ออก10นะครับเพื่อน10เลย1 1 0นะครับ ออกไปที่10ล่าง นะครับในงวดที่ผ่านมาเนาะ กันจับวิ่นกันก็จะเข้า10นะครับ งวดก้อนหน้านี่นะครับงวดก่อนนะครับย้อนหลังไปอีกหนึ่งงวด นี่ครับ จับมา5ตัวนะครับ2 3 4 5 6นะครับเรียงแต้มเลย2 3 4 5 6นะครับแล้วเลขออกไปที่ตัวนี้เนาะ นะครับ4822 4822นะครับตัวนี้จับเวียนกันจะได้20คู่ นะครับ25กับคู่เบิ้ลนะ2 2 3 3 4 4 5 5 6ก็ได้ที่25คู่ก็เข้าไปที่คู่22นะครับคู่เบิ้ลเข้าคู่22นะครับ ใน งวด นี่นะครับเนาะก็จะเข้าไปที่คู่เบิ้ล22นะครับเพราะว่าเลขออกไปที่822นะครับจะเข้าคู่2ตัวบนนะครับคู่เบิ้ล5คู่แล้วก็จับวินกันได้20คู่ นะครับก็จะเข้าคู่22เข้าคู่22ตัวนี้ นะครับ แล้วก็ย้อนขึ้นไปอีกนะครับย้อนขึ้นไปอีก นะครับ ย้อนขึ้นมาอีกนะครับเนาะ นะครับเลขในวันนี้นะครับเราจับมามีเลขอยู่4ตัวนะครับ0678 0678 นะครับ ได้4ตัวนะครับ จับวินกันเนี่ยจะได้12คู่นะครับ12 13 14 15 16ได้16คู่กับคู่เบิ้ลนะครับเนาะแล้วนะครับในงวดนี้เลขออกไปที่77นะครับ77ก็จะเข้าคู่เบิ้ลตัวนี้นะครับนะ77นะครับ เลขออกไปที่877นะครับ877นะครับ แล้วก็43นะครับ ก็จะเข้าคู่นี้นะครับ77เข้าคู่เบิ้ลนะครับเพราะจะกันคู่เบิ้ลไว้นะครับ อันนี้ก็จะเข้าไปที่77นะครับในคู่นี้นะครับ เข้า77เนาะปากกาเข้าบออก มันจะเข้าไปที่คู่นี้นะครับ77คู่นี้นะครับ แล้วก็ย้อนขึ้นไปอีกนะครับ ย้อนขึ้นไปอีก นะย้อนขึ้นมาในงวดนะครับต่อเนื่องมาเลยนะครับนะครับ ในงวดนี้นะครับเนาะ ในงวดนี้นะครับ ได้ไปที่หาตัวเนี่ยครับ02493 02493เลขออกไปที่63016นะครับ ก็จะเข้าไปที่คู่30เนี่ยคู่นี้ จับบินกันนะครับ จะได้20คู่นะครับ25กับคู่เบิ้ลก็จะเข้าคู่30นะตัวนี้นะครับเนาะเขาทุกหวดเลยนะครับเนาะจับบินกันจะได้30แล้วย้อนขึ้นไปอีกนะครับ ย้อนขึ้นมาอีกนะครับ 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 จับเด่นออกมาแล้วได้ไปที่24390 24390นะครับ เลขออกไปที่03320นะครับ ก็จะเข้าไปที่คู่20เข้าคู่นี้นะครับ จะเข้าคู่20คู่นี้20เข้าคู่นี้นะครับ นี่เขาย้อนมานี่4หางวดหางวดแล้วนะครับ5งวดนี่งวดที่6นะครับ งวดที่6นี้นะครับ งวดที่6นี้ไม่เข้านะครับงวดที่6ไม่เข้านะครับ เข้า5งวดติดกันนะครับ ก็จะเข้าไปที่1งวดนะครับ ตัวนี้งวดที่1งวดนี้นะครับ1งวดนี้นะครับ ตัวนี้เข้าตัวนี้เนาะนะครับ20แล้วก็งวดที่2คือตัวนี้นะครับ นี่ก็คืองวดที่2งวดที่2เข้าตัวนี้30 30ตัวนี้นะครับแล้วก็งวดที่3 งวดที่3ก็คือตัวนี้ นะครับตัวนี้ เข้าไปที่77ตัวนี้นะครับเข้า77เข้าตัวนี้คู่เบิ้ล77นะครับ0678เข้าคู่เบิ้ล77แล้วก็งวดต่อมานะครับ อันนี้เป็นงวดที่4เนาะงวด77นี้เป็นงวดที่3นะครับ เป็นงวดที่3งวดนี้เป็นงวดที่3นะครับ แล้วต่อมานะครับเนาะตัวนี้ นะครับ22นะครับเลขออกไปที่22เนาะ822ก็เข้า22งวดนี้ก็เป็นงวดที่4นะครับ งวดที่4นะครับตัวนี้เป็นงวดที่4นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ งวดล่าสุดนี่นะครับงวดล่าสุดนี้เป็นงวดที่5นะครับเข้าไปที่10นะครับงวดที่5ตัวนี้งวดที่5ปากกาเฮามันเป็นอย่างก็บ่ออกว่ะ เป็นงวดที่5นะครับ งวดนี้เป็นงวดที่5งวดต่อไปนะครับนี่เอามาลุยตัวนี้ลองเบิ่งนะครับเนาะเอามาชุดนี้นะงวดที่6ต่อเนื่องเลยนะครับอันนี้เข้ามา5งวดต่อเนื่องนะครับเข้าไปที่10นะครับสำหรับในงวดนี้นะครับเดี๋ยวเราสิไปเบิ่งหาสูตรนี้เลยนะครับ ไปที่1และ2เลยนะครับ1และ2นี่นะครับ1และ2 1และ2นะครับเทียบนะครับ6สูตรเนี่ย เอาตัวเด่นแล้วก็ตัวรองนะครับวิ่งกันเลยนะครับ งวดที่ผ่านมานี่นะครับชน6มา6นะครับมา6 5 6เลยนะครับ งวดนี้นะครับเนาะสูตรที่1ได้2 3 4 5สูตรที่2ได้8 9 0นะครับ1และ2นะครับ1และ2เดี๋ยวเราสิเอาตัวเด่นมาวิ่งกันนะครับในงวดนี้เนาะนะครับ นี่ก็คือ1และ2ต่อไป3และ4นะครับ3และ4นะครับ3และ4นี่ในงวดที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ชนกันไปที่901ครับชนกัน901มา10เลยครับ10เลย นะครับมา10นะจับคู่กันมานะครับ สำหรับในงวดนี้นะครับงวดต่อไปนี้เนาะสูตรที่3ได้6 5 4 3สูตรที่4ได้6 7 8 9นะครับ6 5 4 3 6 7 8 9เนาะ นะครับ3และ4ต่อไป สูตรที่5นะครับ สูตรที่5ผีบ้าผีบอ3ตัวเขาดีดีนะครับ นี่นะครับงวดที่ผ่านมานี่นะครับเนาะ ได้ไปที่901มา2ตัวเลย10จับคู่กันมาเลยนะสูตรที่5มี3ตัว งวดนี้นะครับประมวลผลออกมาแล้วได้890 890นะ นี่ได้890 890ต่อไปพระเอกของเรานะครับพระเอกของเราสูตรที่6นะครับ สูตรที่6 ในงวดที่ผ่านมานี่1 2 4 6มา2ตัว นะครับมา1กับ6แต่ว่ามันมาแต้มเดียวนะแต้มหลุด น่าเสียดายมากนะครับแต้มหลุด นะครับมา1กับ6นะครับ2ตัวนะครับพระเอก สำหรับในงวดนี้นะครับประมวลผลออกมาแล้วได้9024 9024นะครับ9024นะครับเอาที่มาจับเลยนะครับตัวใด ตั้งแต่3ตัวขึ้นไปนะครับ3ตัวขึ้นไป1ไม่มีนะครับไม่มี1 2นะครับ2มี2ตัวนะครับ2มี2ตัวไม่เอานะครับ3นะครับ3มี2ตัว นะครับ3มีนะครับ3ก็มี2ตัวนะครับ1ไม่มี2มี2ตัวไม่เอา3มี2ตัวไม่เอา4นะครับ4มี3ตัวนะครับ4มี1มี2มี3นะครับตัวที่1 4นะครับ ตัวที่2นะครับ4แล้ว5นะครับ5มีกี่ตัวนะครับ5มี1มี2 2ตัวไม่เอานะครับ3ไอ้5มี2ตัว6นะครับ6มีกี่ตัว6มี1 2ไม่เอานะครับ2ตัวไม่เอานะครับ2ตัวไม่เอา6นะครับแล้วก็7นะครับ7มี ตัวเดียว ครับ8มี1 2 3 8มี3นะครับ8มี3นะครับ แล้วก็9นะครับ9มี1 2 3 4 9มี4นะครับ9ก็จะเด่นนะครับเด่น9นะครับ 9นะครับถ้าจับวินกันมันได้เลข6คู่นะครับมันได้เลข6คู่นะครับเลข3ตัวนี้ในวันนี้เด่นมาที่3ตัวนะครับเด่นมา3ตัว นะครับ เอาอีกตัวหนึ่งนะครับอีกตัวหนึ่งก็คือ0นะครับ0 0 0 0นะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือ0นะครับ0มี3ตัว1 2 3นะครับ0นะครับ0นะครับ แล้วก็นะครับตัวนี้ไม่ชนนะครับตัวที่ชนนะครับตัวที่ชนก็คือ6นะครับ6ตัวที่ชนก็คือ6นะครับ6นะครับเราก็จะเพิ่ม6เข้าไปให้เครดิตตัวที่เด่นนะครับตัวที่ ชนนะครับตัวที่ชนนะครับ ให้เครดิตตัวที่ชนนะครับเนาะนะครับก็คือ ชน6ตัวนี้นะครับให้เครดิตไปนะครับเนาะ6 7 8 9นะครับก็จะได้5ตัวนะครับจะได้5ตัวเด่นเด่นไปที่9นะครับมี4สูตรนะครับมี4นะครับตัวนี้มี3ตัวนี้มี3ตัวนี้ก็มี3ตัวนี้มี2แต่เขาชนมานะครับตัวนี้ ชนมาก็คือชนมานี้นะครับเนาะ2สูตรนี้ชนกัน ก็จะได้ไปที่5ตัวนี้นะครับจับบินกันจะได้20คู่แล้วก็25กับคู่เบิ้ล นะครับเดี๋ยวเราจะจับคู่เลยนะครับ นะครับเนาะ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับเนาะ นะครับ25คู่นะครับ25เพราะว่าตัวนี้จับวินกัน20คู่กับคู่เบิ้ล5คู่เป็น25นะครับ25คู่นะครับ ในชุดนี้นะครับเดี๋ยวเขายังมาจับตัวเด่นอีกรอบหนึ่งนะครับเนาะนะครับสำหรับในชุดนี้นะครับ25คู่นะครับ เนี่ยเดี๋ยวเขาเอาหลักสิบมาจับเอาแต้มมาจับนะครับก็จะเหลือน้อยลงนะครับเอาสำหรับในคลิปนี้นะครับผมเจอเพียงสำนีล้านเพื่อนไปเลยสวัสดีครับ